กศน.ตำบลหนองแปน ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลหนองแปน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ภายใต้การบริหารงานของนายพงษ์พิพัฒน์พิมพ์ปัชชา ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอเจริญศิลป์ โดยมีนางดาวรุ่งปารสิทธิ์ นางสาวจันจิราพลรัตน์ ครูกศน.ตำบล และนางวนิดาแก่นอิน ครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ Good Teacher กศน.ตำบลหนองแปนมีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีการจัดการศึกษาข้อมูลในพื้นที่ พร้อมทั้งวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความต้องการ หรือความจำเป็นที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.ครูมีการจัดทำข้อมูลในระบบฐานข้อมูล DMIS ให้เป็นปัจจุบัน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ รายภาค มีนักศึกษาเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบหรือ NNET คิดเป็น100%มีนักศึกษาเข้าทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนคิดเป็นร้อยละ 81.40 นอกจากนี้ ครูกศน.ตำบลหนองแปนยังมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ที่ 2 สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ Good Place Best Check In กศน.ตำบลหนองแปนเป็นอาคารเอกเทศ เนื่องจากเป็นอาคารเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วของชุมชนบ้านทุ่งหมู่ 2 ตำบลหนองแปน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร ทางกศน.ตำบลหนองแปนจึงขอใช้เป็นกศน.ตำบล เพื่อใช้จัดสถานที่จัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีสภาพที่มั่นคงและปลอดภัย มีการจัดสภาพแวดล้อมโดยยึดหลัก 5 ส ให้เกิดความสะดุดตา มีบรรยากาศเหมาะสมกับผู้เข้ารับบริการ มีการทำจุดเช็คอิน มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่หลากหลาย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ มีการบริการเทคโนโลยีในการเรียนรู้สำหรับผู้เรียน เช่น อินเทอร์เน็ต Wi-Fi สื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ด้านที่ 3 กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพต่อการให้บริการ Good Activity กศน.ตำบลหนองแปน มีการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง หรือการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น ห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา จัดกิจกรรมส่งเสริม การใช้สื่อออนไลน์ให้กับชุมชน มีการจัดรูปแบบให้เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้มากที่สุดตามภารกิจ ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดกิจกรรมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ Good Partnership มีภูมิปัญญาท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้ และภาคีเครือข่าย ร่วมวางแผนและจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ร่วมกับหน่วยงานรัฐและเอกชน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เครือข่ายในระดับพื้นที่ ร่วมนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีอาสาสมัครในการร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น อาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครบ้านหนังสือชุมชน อาสาสมัครกศน.ร่วมส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ ด้านที่ 5 มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง Good Innovation กศน.ตำบลหนองแปนมีการนำสื่ออุปกรณ์เทคโนโลยี หรือนวัตกรรมที่เหมาะสมมาประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการทดลองพัฒนาโดยการใช้กระบวนการการปฏิบัติที่ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ นวัตกรรมอาชีพที่สอดคล้องกับบริบทในชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต อีกทั้งมีการจัดทำห้องเรียนออนไลน์ Google Form Google Classroom สื่อเทคโนโลยีส่งเสริมการอ่าน และการเผยแพร่ข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ